เลือกให้มันใช่ได้กับเรา ใช่ใช่กับเรา เปลี่ยนเถอะ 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 เปลี่ยน ไม่ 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 ไม่เปลี่ยน ยังไง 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 ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ไม่ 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 ไม่เปลี่ยน ยังไง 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 ยังไงก็ไม่ยอมเปลี่ยน ไม่ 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 ไม่เปลี่ยน ยังไง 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 ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ไม่ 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 ไม่เปลี่ยน ยังไง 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 ยังไงก็ไม่ยอมเปลี่ยน อูเช่ เฮฟ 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 อูเช่ โซลู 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 ไม่ยอมเปลี่ยน